มาดิ เออ สวย ลงมาต่อ โอ้โห หลายคนสวย ตกคูณอยู่ไหนครับ โอ้โห ตกคูณอย่างเยอะ คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เนื้อหามีความไม่เหมาะสมสำหรับผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับผม โอเคผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมเจอกันนาคินแล้วนะผมมากับสวิตโบนันซ่านะผมเจอกันที่ค่าย พี พี กันอีกแล้วนะผมนะทุนที่ สองพัน บาทนะคุณนะเออ มารอชมกันที่ว่าวันนี้จะหมุนเข้าหรือจะยังไงดีก็นะว่าวันนี้จะหมุนเข้าอีกแล้วนะคุณนะวะผมจัด bet หนักเลยนะผมนะ bet ห้าสิบสองเปิดการเดิมพันคูณสองไปเลยนะครับผมเออมารอชมกันเลยที่ว่าจะแตกหรือเปล่าเอ่ยวันนี้นะคุณนะมาวันนี้มีข้อผิดพลาดนิดหน่อยนะครับผมนะอีโมจิใช้งานไม่ค่อยได้นะผมนะน่าจะไม่ขยับหน่อยนะผมนะให้มายืนแอคเฉยๆกันแล้วกันนะคุณนะเออ <laughs> มีข้อผิดพลาดนิดหน่อยนะครับขออภัยด้วยเด้อทุกคนเด้อให้มันยืนอย่างเงี้ยเนาะคนเนาะไม่เป็นไรหรอก พยายามแก้แล้วผมแก้ไม่ได้แล้วนะเออไม่ทันอะไรก็เข้าให้เฉยเลยเฮ้ยเอาดีเฮ้ยเข้าง่ายเกินไปหรือเปล่าเข้าง่ายแบบนี้ไม่ทรงน่าจะไม่แตกหรือเปล่าเออเข้าง่ายแบบนี้ทรงทำทำทรงแบบไม่แตกหรือเปล่ามาแล้วอ่ะองุ่นมาเออสวยโอ้โหแพงจัดตัวคูณอยู่ไหนน่ะตัวคูณก่อนลูกพ่อโอ้โหคูณแค่สองเองเหรอสองร้อยยี่สิบหกคูณสองเองเหรอเสียดายมากเลยนะเพื่อนนะเมื่อกี้นะหืมเฮ้ยเหลืออีกสี่หมุนแล้วอ่ะไวจังเฮ้ยเอาดีโอ้จบละนี่ไงนี่ไงเข้าง่ายแบบนี้เปิดประเดิมมาเข้าง่ายแบบนี้รู้รู้ดูดูแล้วดูดูรู้ทรงเลยอะไรนะเออลิ้นพันขอไปด้วยคนโอ้เสียดายจัดเลยเบ็ดไม่ใช่น้อยๆนะพนะห้าสิบสองเลยนะเฮ้ยมาอีกสักทีปะโอ้โหสามตัวเสียดายเออมาดิสวยหนึ่งร้อยสามสิบหกบาทก่อนโอ้โหสองตัวแยะมาดิครับผมขอหน่อยเฮ้อขอร้องละอย่านิ่งเฉยอย่านิ่งเฉยเหมือนอิโมจิผมเถอะเออนิ่งเกินไปก็ไม่ดีนะเงินไหลลงไหลลงเลยนะเริ่มใช้กำไรเล่นแล้วตอนนี้เมื่อกี้ยังใช้ทุนเล่นอยู่เลยอ่ะโอ้โหเอ้ยก็ถ้าเมื่อกี้ใครเล่นแล้วเข้านะคุณนะก็กดพอกันเลยก็ได้นั่นน่ะเมื่อกี้น่ะมาดิสวยอยู่โอ้โหนึกว่าจะไหลต่ออือหือสวยสีฟ้ามาโอ้โหไหลยาวๆสักพันหนึ่งได้ไหมไม่ต้องแตกก็ได้เอา อืม เริ่มหมุนฟรีแล้วเพื่อนนะ เริ่มหมุนฟรีแล้ว เงินเริ่มไหลแล้ว เหลือเหลือพันสามแล้วตอนนี้นะ เหลือพันสามแล้ว มันจะหมดหรือเปล่าเนี่ยเบ็ดนี้ เข้าฟรีมาให้แล้วจะหายกี่ก้อยไปเลยหรือเปล่า หายชิบหายฉอยไปเลยหรือเปล่า มาดี เข้าซะหน่อยเดี๋ยวผมอาจจะไวๆหน่อยนะเพื่อนนะ ผมเกิดผมผมเปิดเทอร์โบนะผมนะ เออ ถ้าใครอยากตามตามมาได้ผมเดี๋ยวนะกินทิ้งลิงก์ไว้ให้เนาะ อยากตามตามมาได้เลยนะคุณนะ ก็ฝากถอนค่าตับแค่สิบบาทเองนะครับ ฝากได้ธนาคารและทูนี่เรทเลยนะครับผมนะมาลองเล่นลองตามมาได้นะเพื่อนนะ มาดี โอ้โห เกินไปไหม เกินไปไหม เฮ้ย เหลือพันหนึ่งแล้ว โอ้โห เหลือเก้าร้อยแล้วเนี่ย เออ โอ้โห สวย หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดบาท หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดบาท อืม โอ้โห ลงมาอีกสองตัว โอ้โห ลงมาสองตัวติดเลยได้ไหม ลงมาสองตัวติดเลยได้ไหม ได้ไหม โอ้โห ขอเถอะ ท้อว่ะ มาทีละสองทีละสอง ไม่ให้ลุ้นเลย มาสามแล้วเตะเต็กอย่างเงี้ยให้ลุ้นหน่อยก็ได้บางทีอ่ะ เองก็เงียบเกิน โอ้โห มาดิ โอ้โห ผมว่ามันต้องแตก มันต้องเข้าอีกสักรอบนึงเนี่ยเพื่อนอะ มันต้องเข้าอีกสักรอบนึงอ่ะ ให้ผมไม่หยุดด้วย ผมบอกแค่นั้นแหละ ผมยัดต่อด้วยอ่ะ ถ้ามันไม่เข้านะ เดี๋ยวผมยัดต่อให้เลยอ่ะ โอ้โห สองตัวแล้วเนี่ย เออ สามตัว โอ้โห ว่าจะเข้า โอ้ เสียดาย พอมาให้ลุ้นก็ไม่ไม่เข้าให้อีก อันไหนครับเนี่ย ต้องใช้อารมณ์ไหนครับคุณอะ กับคุณผมต้องใช้อารมณ์ไหนครับเนี่ย ผมท้อไปหมดแล้วนะ เงินผมจะหมดแล้ว มาสักที โอ้โห สามตัว ตกใจหายใจคว่ำเหมือนว่าจะ โอ้โห มาแล้วว่ะ เฮ้ย สวยดี เฮ้ย ต้องแบบนี้ดิ ก็จะมานะ โอ้ สามตัวแล้วก็สี่เลยว่ะ เออ อย่างงี้สิ สวยอ่ะ โอ้โห ตัวคูณอย่างเยอะ แล้วตัวคูณอย่างเยอะมาดิ มาดิ คูณสามสิบไปดอกนี้ไป ไปหนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสามบาทแล้วนะ มา ตอนนี้เราได้ทุนมาคืนแล้วนะ เราได้ทุนมาคืนแล้วนะ เออ สวย ไหลยาวไปลูกพ่อ เออ นั่นแหละ โอ้โห ตัวคูณยี่สิบสองด้วยดอกนี้ไป ไปหกร้อยบาทก็สวยอยู่ มาเดี๋ยวมันต้องไหลต่อแล้วแหละ ให้แค่นี้ไม่พอ มาดิ เออ สวย ลงมาต่อ โอ้โห หลายคนสวย ตัวคูณอยู่ไหนครับ โอ้โห ตัวคูณอย่างเยอะ โอ้โห ต้องแตกแล้วดอกเนี้ย คูณดอกนี้สี่สิบห้าไปสามพันหกร้อยแปดสิบห้าบาท อ่ะเฮ้ย สวยดีครับผม ได้แบบนี้นะ ให้มันได้แบบนี้สิครับผม โอ้ย ขออีกหน่อยได้เปล่า เออ บอกฟรีไปดิหืมเอาไปบอกฟรีให้ เหลือกี่หมุนเนี่ยเหลือสามหมุนเหรอ มาเหลือสองหมุนละ เอออย่าว่าเดี๋ยวหมุนท้ายยังไง โอ้โห โดนว่ะ หมุนท้ายโดนอยู่ว่ะ โอเคคุณนะแบบนี้ต้องพอก่อนนะคุณนะเชื่อผมเถอะ ถ้าใครตามจากตามตามมาได้แล้วนะเดี๋ยวนาคินทิ้งลิงก์ไว้ให้เนาะ สมัครแล้วฝากขั้นต่ำแค่สิบบาทนะ